สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานสภาพงามๆนางฟ้ามือเดียวป้ายแดงสภาพนี้หายากแน่นอนครับกับ Honda City 1.5 Auto ตัวท็อปปี 1999 นะครับรถสวยสีเงางามเงาฉ่ำรอบคันใครที่สนใจนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดิมเป็นข้าราชการครูครับรถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับสวยมากๆนะครับคันนี้ห้ามพลาดในราคา 69,000 บาทนะครับรถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพคันนี้ 1.5 Auto VTEC ครับ เครื่อง VTEC รถสวยพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายขับได้ทั่วไทยในราคา 69,000 บาท สภาพเรียกว่าสวยจัดครับ นานๆจะได้เจอสภาพแบบนี้นะครับ ใครที่หาไว้ใช้งานนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ ไปเช็คชมดูรถได้เลยครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดกันได้นิดหน่อยนะครับ ราคาเปิดมาเบาๆแล้วครับ เน้นใช้งานคุ้มมากๆนะครับ ทนทานดูแลง่ายอะไหล่หาได้สบาย สีเงาฉ่ำเต็มลำเลยนะครับ สีบอลทองเดิมโรงงาน ภายในสวยมากๆนะครับ เบาะลายตุ๊กแกที่เขาเรียกกันนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ มีแอร์แบ็กแล้วก็มีดิสหลังนะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บาน แล้วก็ซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ ภายในสวยสะอาดในราคา 69,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ เน้นใช้งานคุ้มมากๆในราคานี้นะครับ ได้ไปคุ้มสุดๆครับ บอกเลยครับว่าคุ้มจริงครับ เท่าที่ส่องแล้วก็เช็คมานะครับ บอกเลยว่าคัดรถและเช็คมาสวยๆครับ เก็บงานมาเรียบร้อยไปเดินหาเองไม่ได้ราคาแบบนี้ และก็ไม่ได้สภาพนี้นะครับ ฉะนั้นเราคัดและเช็คเรียบร้อยการันตีโครงสร้างไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำแน่นอน เพราะถ้ามีเราไม่ซื้อมาให้เจ็บตัวแน่นอนครับ คันนี้เก็บงานเช็คทุกระบบสมาชิกสนใจโทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ กดคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆ การันตีนะครับว่าไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำ รถทรงนี้สภาพนี้ราคานี้ถูกใจโทรเจรจาเข้าไปได้เลยครับ ไปเช็คไปชมดูรถตรวจสอบนะครับรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ลงช่องเรื่อยๆและพี่คนนี้ก็คัดรถสวยมากๆด้วยครับ เน้นเลยครับว่า City Neo City Neo ส่วนมากก็พี่คนนี้แหละครับลงช่องรับรองว่าคัดรถสวยแจ่มๆทั้งนั้นครับ รถสวยสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนนะครับคันนี้ราคา 69,000 บาทนี่ขับได้ทั่วไทยใช้งานเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายอำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัวนะครับรับส่งลูกหลานไปโรงเรียนไปทำงานให้คุณพ่อคุณแม่ไปจ่ายกับข้าวไปตลาดคุ้มมากๆนะครับเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยลองมาชมมาเช็คนะครับโดนทุกคนแน่นอนสวยจริงๆนะครับคันนี้จองได้จองนะครับเดี๋ยวไม่ทันบอกได้เลยคำเดียวว่ากริปกริปครับปี 1999 แต่สภาพนี้ดูแลมาดีฝุดๆเลยครับฉะนั้นลองเช็คลองชมดูได้ครับสวยจริงนะครับภายในดูงามมากๆนะครับเขาเรียกเบาะลายตุ๊กแกนะครับนี่เลยครับมาชมมาเช็คก็โดนแน่นอนครับสภาพพร้อมใช้เดินทางสบายๆครับราคา 69,000 บาทนะครับ ใครสนใจถูกใจและที่สำคัญคือเข้าใจในสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับ เน้นใช้งานเน้นเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายเดินทางไปได้ตลอดครับ ในราคาเท่านี้นะครับ คุ้มมากๆนะครับ ไปได้ 3 คน 4 คนเดินทางได้ และก็ปลอดภัยครับ ฝนตกก็ไปได้ แดดออกก็ไปได้ก็จัดได้เลยครับคันนี้สวยจริง